สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย Tell me why part สิบ
Great.
กันค่ะ
Sam Kansky.
เฮ้ย Global
Ahoy, goblins!
บังเอิญเจอคุณตำรวจบ ราวน์อ่ะ
I ran into Chief Brown, who said you were
แล้ว เขาเอ่อ เริ่มล้างบ้าน เช้านี้เหรอ
starting the cleanup on the house this morning, so, uh,
เออ ผมคิดว่าพวกคุณ อาจจะต้องใช้อุปกรณ์บางอย่างอ่ะ
I kind of figured you might need some supplies.
อ่า นั่นขอบคุณค่ะ
That's...
เป็นเรื่องที่รอบคอบมาก
Thank you. That was very thoughtful.
เออ เออ ฉัน มีอะไรจะ
Oh, uh, also got something for you, Tyler.
ให้ไทเลอร์ ด้วย เอาอะไรมาเอ่ย หุยมีด ผู้ชายทุกคนต้องมีมีดพกที่ ดี
Every man needs a good knife.
เอานี่
There you are.
ขอบคุณแซม
Thanks, Sam.
ดี ดี
Good. Good, yeah.
แซมใจดีจังเลยอ่ะ โอ้ ก่อน ที่ผมจะลืมอ่ะ
Oh, and before I forget,
สำหรับคุณผู้หญิงของ บ้าน
for the lady of the house.
หุยป้ากับข้าว เป็นสูตรอาหารโปรดของแม่คุณน่ะ
It was her mom's favorite recipe.
ผมทำตลอดทุกอาทิตย์เลย
Still make it darn near every week.
คิดถึงแต่แม่เธอเสมอ
Think of her every time.
อืม อ่า ขอบคุณ ค่ะ
Uh, thanks.
แต่เราไม่มี ไฟฟ้าใช้
But we don't have a stove.
เลยค่ะ
Still no electricity.
โอ้ ใช่กล่องฟิว
Oh yeah, that fuse box is busted.
อีกสิ่งหนึ่งอ่ะ ผม หมายถึง
Just another thing I've been meaning to put back together around here.
การกลับมารว มกันที่นี่ มันอยู่ไหนอ่ะ ผมทำมันเองได้
Where is it?
โอ้แน่นอน
I can take care of it.
ผม ไม่สงสัย
Oh, I don't doubt you can.
เลย คุณทำได้
But, uh,
แต่เออ ผม ทำมาตลอด
I've been kicking this thing back to life for the last twenty-some years.
ยี่สิบปี ให้มันเดินดีอ่ะ
I'll give you a hand.
ผมจะช่วยคุณด้วย โอเค โอเค
All right.
เอาไขควงมามากับผมเลย
Box is in the barn. Follow me.
เดี๋ยวเราตามคุณ ไปค่ะ
We'll be right behind you.
เฮ้ย ทำไมลุงแซมใจดีจังอ่ะ เป็นพ่อครัวของที่นี่เลยนะ แบบเอาปลามาให้ ไหนจะงานในบ้านนะ ที่ของผู้ชายอ่ะ ผู้หญิงทำไม่ได้นะ โชคดีนะที่แม่มีเพื่อนอย่างแซมอ่ะ แต่มันก็น่าสงสัยอยู่ดีอ่ะ ผมเดาว่า หมีแก่ๆ
Well, I guess old bears can learn new tricks.
สามารถเรียนรู้กลเม็ดใหม่ได้ ยับ
Yep.
มาเถอะไปเอาไฟฟ้ากลับมาบ้าน
Come on.
กัน
Let's go get our electricity back on.
ไทเลอร์หมายถึงหมีก็คือลุงแซมนะคะ ที่พยายามเอ่อเข้าใจสิ่งใหม่ๆ ที่คนรุ่นใหม่เป็น อย่างเช่นแบบเพศที่สามอะไรอย่างเงี้ย ก็ยอมรับนะ สมัยนั้นคงไม่มีอ่ะ
So,
เอิ่ม
um, how's
โรงเรียน ผมเรียนจบนานแล้ว
school?
I graduated already.
ครับ ด้วย การศึกษาข้างนอกอ่ะ
Outdoor studies.
ศึกษานอกระบบเหรอโอ้
Oh, outdoor studies, huh?
เออดีแล้ว
Well, it's a good thing I came along when I did.
ดีนะที่ผมแวะเข้ามา
You know, I built this here barn for your mama.
พวก คุณรู้ไหมอ่ะผมสร้างโรงนานี้ไว้ให้แม่คุณน่ะ หูใจดีจังอ่ะ ช่วยเหลือจริงๆ กล่องฟิว มันเกิดอะไรขึ้นกับ กล่องฟิวคะ
What happened to the fuse box?
ผมลืมใส่ มันกลับเข้าไปหลังจาก
I forgot to put it back together after I fixed one of the fuses that kept snapping.
แก้ไขตัวหนึ่งตอนแลบ เปิ้ลอยู่อ่ะ ปรากฏว่าวงจรมันแย่ลงเพราะ
Turns out the circuit was a little worse for the wear.
สึก หรอแบบเนี้ย
I soldered it back on the spot,
ผมเลยรีแบตมันกลับ ทันที
just the way your mama would have wanted.
ทำในแบบนี้ ที่แม่คุณต้องการอ่ะทำให้เธอมีความสุข
Made her happy when things could be fixed instead of thrown out.
เอามาทำใหม่แทนที่จะโยนมันทิ้งอ่ะ
Anyways, let <sighs> me find that darn key.
ยังไงก็ตามผมจะมาหากุญแจก่อนนะ อืม อ่า เอาอะไรดีอ่ะ เปิดประตูสักทีเถอะ
Just open the door.
หรือคุณให้กุญแจพวกเราทั้งหมดนั่นน่ะ
And give us our keys. All of them.
ผมเออผมคิดว่าต้อง
Well, I, uh,
ดูแลบ้าง
figured I might still need to do some maintenance, so, uh...
บางอย่างบางครั้งเสมออะ ไม่ผมว่าดีแล้วขอบคุณ
Nope. We're good.
ผมเตือนไว้ก่อนนะ
Thank you.
ประตู มันค่อนข้างเก่าอาจจะรุนแรงได้และพัง
Fair warning, door's a bit temperamental.
Haven't you been taking care of this place?
คุณไม่ได้ดูแลที่นี่เหรอ
You didn't oil the doors?
ไม่ได้ใส่น้ำมันลื่นด้วย
What? You think I just hang out here all day or something?
อะไร นะ คุณคิดว่าผมมาเดินเที่ยวเล่นแถวนี้ไปวันๆเหรอ
Here, son, give me a try.
มาลูกผมเอง
Good.
Okay, when you twist it as far as you can to the left, give it a nice little jerk.
เอ้ย เมื่อคุณบิดทาง ขวามากสุดแล้วก็ ตุกอุ้ย แฮมบ้าจริง
Damn it.
แย่แล้ว
No shit.
โอ้พังเลย แซมสายรุนแรงนะคะ ไปดูดิว่าลงนาหรือลงเรือกันแน่ แต่ไม่เข้าใจเลย โอ้โห ดูดิ
Well,
โอ้ อย่างน้อยก็ เปิดประตูได้
at least the door's open now.
แล้วอ่ะ
Yeah, uh,
อืมเออ
uh,
ใช่หลังจากนั้นก็แค่กล่องปลิวอ่ะ
easy enough to fix. Now, that fuse box.
ไม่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  ไม่คุณและคุณ
Oh, no, no, no.
หนูจะไปทำความสะอาด
You and you are going to clean up your mess.
ต่อดีกว่า ใครจะดูแลฟิ ล
I'll take care of the fuse box.
ผมไม่ดูแน่นอนอ่ะ ไม่ได้ถาม
I didn't do it.
I'm not asking.
เอาล่ะเข้าไปใน ปลั๊กเลยดีกว่า
Go on.
โอเค
All right.
คือ ต้องทำไงมีสิบห้า
Fuses go into plugs.
ยี่สิบสามสิบนะ
Should be.
อันแรกก่อนปะ มันมีอยู่ร้อยห้าสิบหรือร้อยยี่สิบเนี่ยนะคะ แล้วเรามีอยู่แค่นี้ นะ
All right, let's take a look.
สิบห้ายี่สิบ สามสิบ
Look at what?
จะต้องใส่ ยังไงให้ครบ
The whole thing needs to be replaced.
Nah,
เอ่อ
sand that part down.
อันแรกสามสิบก่อนแล้ว
You could refinish the whole thing, but
กันนะแล้ว
<laughs> that's a lot of work for an old
เอ่อ ตามด้วยยี่สิบนะ แล้วก็
Let's try this one.
เอ่อ ห้าสิบแล้วนะ แล้วก็อีกยี่สิบ โอเค เจ็ดสิบละ สิบห้า เป็นแปดสิบ แปดสิบห้านะ คะ
Pass me that handle.
แปดสิบห้
Yeah, sure.
Thank you.
า
Oh.
ก็คือ
Oh.
What happened? You okay?
ยี่สิบป่ะ
Ah, yeah, it's just, uh,
เออใช่
just a bum knee. I, uh...
Hmm?
เฮ้อ ร้อย ยี่สิบค่ะทั้งหมดนะ
Seems good.
เฮ้ย ติดแล้ว เข้ามาได้แล้ว อือหือ ว่าแต่แซมดูอะไรอ่ะ ปืนที่แม่ใช้หายไปเหรอ เจ้าโง่เอ้ย
You damn fool.
ทุกอย่างโอเคนะคะลุง
Everything okay?
อืม คุณทั้งสองคนเน่ะเคย
You, uh...
ใช้สิ่งนี้ใน
You two look like you got this all in hand, so, um...
มือ เออ แล้วไงอ่ะ ทำไมต้องเศร้าอ่ะ คือไม่มีปืนก็ไม่มีเกิดอะไรขึ้นปะ ไปแล้ว
Bye.
คือแม่ก็คงไม่ตายอ่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีปืนตรงนี้
What was that about?
มันเกี่ยวอะไรกันน่ะ อื แรปเปอร์แรด
Preda rep.
นี่มันอะไร อ่ะ
What's that?
Wolf pee.
เยี่ยว หมาป่า
Ew, what?
Do not spill it on your
อะไรนะ เอ๊ะอย่าให้มันหกลงเท้าล่ะ
Why is there wolf pee in our barn?
แล้วเอาเยี่ยวหมามา ไว้ที่โรงนาทำไมอ่ะ
Wait, if it's a weird sex thing,
เดี๋ยวนะมันเป็นเรื่องแปลกๆฉันไม่อยาก
I don't want to know.
You wish.
รู้อ่ะ
It scares off predators
คุณอยากรู้ มันทำให้นักน่าล่ากลัวและ หนูอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
and rats.
Ugh,
ดีนี่
lovely.
สงสัยนะว่าทำไม แซมอารมณ์
I wonder why Sam got so upset.
เสีย โอ้เขาคงลืมตัวว่าเขา
Oh, he probably forgot he was all out of bourbon.
อยู่นอก โอโบเบนอะไรอย่างเงี้ย นั่นไม่เจ๋งเลยนะคะ มีบางอย่างเกิดขึ้นกับเขาอะนะคะ
<sighs>
มีบาง อย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้กับแซมแน่ๆ
Well, something about it really got to him.
I don't think any of us are exactly happy to see that gun rack.
ผมคิดว่าไม่มี อะไรใคร เห็น น่ะ ในการวางปืนแล้วมี ความสุขหรอก
Remind me to take it down later. Hey there, little buddy.
เตือนผมให้เอาลงมาด้วยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้เพื่อนตัวน้อย เกลียดจริงเหรอ แมงมุมนะ ถ้าเราได้อยู่ด้วย กันน่ะกฎ
If we end up living together, you should know my house has a no spiders rule.
แรกคือห้ามเลี้ยงแมงมุม เออในบ้านเราไม่มีใคร ฆ่ามันหรอก
Well, in my house, we don't kill them.
อี เธอก็เอามันออกไปทิ้ง
Ugh.
ข้างนอกสิ
You can take them outside then.
น่ารักอ่ะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่อยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เฮ้ยดูเฮ้ยดูสิ
Huh, look at this. I think this is where she made all her toys.
คิดว่านี่คือสิ่งที่แม่ของเราเล่นน่ะ
Toilet paper tubes,
หลอดกระดาษเชือกกระดาษ
rope, cardboard.
เธอเจ้าเล่ห์ มากอะ
She was so crafty.
และเธอสามารถ วาดเขียนและ
And she could draw and write and take pictures.
ถ่ายรูปได้ เธอน่าจะเป็น ศิลปิน ได้เลยอ่ะ
She could have been an artist instead of just
แม่แทนที่จะขังตัวเองเอา ไว้ที่นี่
locking herself up out here.
Oh man, I'm gonna put together the sweetest toolbox ever.
เฮ้อบ้าเอ้ย ผมจะรวมเครื่องมือนี้เท่าที่เราเคยมีเลยล่ะ จะเอาให้หมดเลย อืม หมดยังเนี่ย เดี๋ยวหาดูก่อนนะ อ๋อ ข้างบน พบสิ่งที่แม่ซ่อน ไว้อ่ะ
Found Marianne's stash.
แยมบลูเบอรี่ แซมบอน
Blueberry,
เบอร์รี่
blueberry,
ฮึนกกับไฟวูดอะ
salmonberry. Huh.
มันแย่มากเลยอะ
Birch and fireweed?
เท่าที่
Bet it.
Those have definitely gone bad.
ดูพวกเขาเป็นแบบ นี้เสมออะ
As far as I'm concerned, they always were.
อาหารกระป๋องหมดอายุจริงๆหร
Does canned food really expire?
อ หมายถึงอากาศมัน แน่นอยู่ข้างในใช่ไหม
I mean, it's airtight, right?
ผมไม่ใช่นัก
Uh,
ทดสอบ แบบนั้นแน่
not gonna be the one to test that out.
พี่รู้ไหมอ่ะ ผมคือใคร
Alyson, do you know who this is?
ก็มันสิบปีมาแล้วอ่ะ เน่าหมดอ่ะ อะไรอ่ะ ภาพใครอ่ะ พ่อแม่เหรอ เจออะไรอ่ะ
What did you find?
พี่รู้ไหมนะใครอ่ะ
Do you know who that is?
อ๋อ ใช่ นี่คือคารอน
Uh, yeah, that's Carol, Eddie's mom.
แม่ของเอ็ดดี้อ่ะ
I've seen other pictures of her, but
เคยเห็นในรูปอ่ะ
never this one.
แต่อันนี้ยัง ไม่ใช่อ่ะ
Man, look at Brown.
ดูเฟดดี้สิกับแม่
And Marianne. She looks
แม่ลี แอนดูมีความสุขมากอ่ะ
really happy.
ใช่ เอามา สิ
Can I?
ระวัง อุ๊ย
Careful, the glass is broken.
เธอโอเค นะ
Are you okay?
แม่แม่คลั่งไปแล้ว
It stings.
อ่ะ
Let's go see Mom. But she'll get mad.
เธอไม่ควรมาที่นี่ด้วย ซ้ำ อ่ะ
You weren't even supposed to be here.
เอ้าทำไมจะไม่ได้ล่ะ ทำไมไม่มา เดี๋ยวเราตามเอ่อความทรงจำไปนะ มาเถอะมันจะติดเชื้อ
Come on, it's gonna get infected.
ออกไปไหนกันน่ะไปไหนข้างนอกเหรอ เอ่อ ต้องมีอะไรข้างนอกนะความจำให้ออกมา ไม่อยากทำเลยแม่บอกว่าอย่ารบกวนแม่และแอดดี้อ่ะ แล้วจะไปไหน
Where are you going?
สิ่งต่างๆเมื่อ
Things were different when she was around.
คุณอยู่ใกล้ๆอ่ะ
We were
เราคือ ครอบครัวเดียวกันแอดดี้
family, Eddie.
คุณทำกับฉันอย่างนี้
How could you
ได้ยังไง
do this to me?
ฟังนะ
Look.
ผมต้องโทรออกอ่ะ
I had to make that call.
พวกเขาพูดถึงอะไร อ่ะ
What were they talking about?
ผมคิดไม่ออกเลยว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ
I can't figure out what's going on.
ไม่รู้สิแต่จำได้ว่าสิ่งที่
I don't know, but
แอดดี้
I remember that whatever Eddie had to do, whatever that call was about, it was tearing him up.
ต้องทำไม่ว่าจะโทร หรืออะไรมันทำให้เขา เด็ดขาดเด็ด ขาดเหรอ เขาเป็นตำรวจและแม่
Tearing him up?
โกรธ
He was being a total cop,
และโยนเขาออกไป อ่ะ
and Marianne got pissed and threw him out.
จากที่ นี่อ่ะ ผมให้ดูนะสิ่งที่
Here,
ผมจำได้ว่ามันเป็นยังไง
I'm gonna show you what I remember. There, by the house.
ผมต้องโทรออกอ่ะ
I had to make that call.
ต้องทำตามกฎหมาย
I was just following the law.
อ๋อ ใช่
Oh, yeah?
นี่คือการมาเยี่ยม
And this little visit right here?
ครั้งนี้ ที่นี่สินะ
What would the law say about this, huh?
กฎหมายจะ ว่าไงเรื่องนี้อ่ะฮะ
Look, I didn't have to come out here, but I did.
ดูสิ ผม ไม่จำเป็นต้องมาที่นี่แต่ผมทำอ่ะ
Goddamn hypocrite.
คุณเป็นคนหน้า เนื้อใจเสือออกไป
Get out of here!
แมรี่
Marianne.
เออฉันบอกให้ออกไปไง ออกไป
I said get out! Out!
อะไรนะเธอไม่ได้โยนภาพ
What?
ใส่เขานี่
She didn't throw the picture at him.
You sure about that?
แน่ใจเห รอเขาเป็นคนสมบูรณ์แบบแบบ
He was being a complete dick.
นั้นน่ะ
How can you be sure?
แน่ใจได้ไงอ่ะเรากำลัง
We were eavesdropping.
ดักฟังตอนนั้นน่ะ
We could barely see a thing.
เราแทบไม่เห็นเลยด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรกัน
What do you think happened then?
แล้วพี่คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะ งั้นมาดูความทรงจำของแอลิสันกันนะคะ
Look,
ฟังนะผมต้องโทรออกอ่ะ
I had to make that call.
ทำตามขั้นตอนตามกฎหมาย
I was following procedure, what I'm legally required to do.
แล้วมาที่นี่ทำไมล่ะ
Then why are you here?
แน่ใจอ่ะ ว่ามันจะตามขั้นตอนน่ะ
Pretty sure this isn't procedure.
ผมอยากให้ คุณได้ยินจากปากของผมอ่ะ
I wanted you to hear it from me.
ขอร้องฝากด้วยละ
Leave.
แมรี่แอน
Marianne,
ผมขอโทษ
I'm sorry.
ได้โปรดไปเถอะ
Please just go.
พวกเราจำสิ่งเดิมๆ แค่แตกต่างกัน
How do we keep remembering the same thing so differently?
เป็นยังไงอ่ะ มันนานมาแล้วนะ
It was a long time ago, and,
ความทรงจำเป็นเรื่องยุ่งยากจริงๆ
well,
อ่ะ
memory's a tricky thing.
เดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเมื่อไหร่
Wait, when did that happen?
ไม่แน่ใจพี่คิดว่ามันเป็นวันเดียวกับที่
I'm not sure. I think it was
แม่ทำร้ายเธอ อ่ะ
the exact same day she attacked you.
นั่นแหละที่ผม คิดอ่ะ
That's what I thought.
แต่ลุงแอดดี้บอกว่า ไม่เห็นแม่มาเป็นอาทิตย์แล้วนะ
Uncle Eddie said he hadn't seen Marianne for weeks.
Yeah,
นั่นนั่นเป็นเรื่องบ้าแล้วการทำตามกฎหมายคือ
that was bullshit. And what was all that about following the law?
อะไรล่ะเขามาทำอะไรที่นี่กันแน่
What was he doing here exactly?
นั่นดิ คือมันต้อง มีเหตุผลน่ะไม่มีความคิดอะไรนะ เขาคงมีเหตุผลที่ไม่ บอกเราอะ
He must have had his reasons for not telling us.
ผมรู้ว่าเขาดูแลพี่แต่ไม่ใช่
Look,
เขาจะโกหก
I know he took care of you,
เราไม่ได้นี่
but that doesn't make him incapable of lying.
ไม่เห็นว่าพวกเขาเย็นชากับ แม่เลยอะ
I can't see him being that cold with Marianne,
แม้ว่าเขาจะเป็นตำรวจ ก็ตามอะ
even if he was being a cop.
ผมหมายถึงผมทำได้แต่
I mean,
ใครจะรู้
I can, but
ผมเดาว่าความทรงจำมันยุ่งยาก
who knows? I guess memory's a tricky thing, huh?
ใช่ไหม คือมันไม่ชัดเจนอะต้องดูต่อนะคะ คุณเป็นพ่อพระ
You're a goddamn hypocrite.
หน้า ซื่อใจคด ไปให้พ้น
Get out of here!
ไปจากบ้านฉันเดี๋ยว นี้
Get off my property right now!
เฮ้ยต่อหรือเปล่า เออเราเห็นแล้วอ่ะ
So, we agree.
ตำรวจมาที่นี่รังแก แม่แล้ววัน
Brown came out here and bullied Marianne the same day she attacked us.
เดียวกัน ที่แม่ทำร้าย ผม แล้วก็เรื่อง โกหกนี่อีกแล้วไงต่อ
And then lied about it. Now what?
เราไปหาคำตอบจาก ปากเขา
We go and get a straight answer from him.
ตอนนี้เลยเหรอ ใช่
Right now?
ไปเอากุญแจรถแป๊บ
Yes,
หนึ่ง
I'll go get my car keys.
แล้วบ้านขยะของ เราจะทำยังไง
But what will these mountains of trash do without us?
ล่ะ ช่าง ขยะอะไร
Fuck the trash.
โอ้ยเอาแล้วนะคะแอดดี้โกหกเราว่าไม่เจอแม่ก่อนตายนะจริงๆแล้วเขาคุยกันวันเดียวเลยอะที่ที่เอ่อทำร้ายเอ่อไทเลอร์นะคะ บ้าจริงอะผมไม่อยากเชื่อว่าเขาโกหกเราอะ
Man, I can't believe Brown lied.
ผมหมายถึงไม่ใช่คนที่
I mean,
รู้จักทั่วไป
I may not be the guy's biggest fan,
อะ จะว่าไปแล้วเขา มักพูดถึงความ
but he's always talking about the truth and the law and shit.
จริงกฎหมาย อะไรไร้สาระ นั่นน่ะ แล้วเธอต้องพอใจขนาดนั้นไหม
Do you have to be so happy about it?
What?
อะไรฉัน รู้ว่าเธอรออะไรแบบ
I know you've been waiting for something like this.
นี้สิ่งที่ให้เห็นน่ะ แอดดี้เป็นคนโง่อะไรแบบนี้แต่
Something that proves Eddie's an asshole. But gloating about it is really not cool.
การ ดีใจกับมัน ไม่ใช่เรื่องดีนะ อืมทีน่า
<sighs> It's Tina. I gotta take this.
ต้องรับแล้ว เออแป๊บนะฉันขอ
Yeah,
จอดรถก่อน
j- just a sec. I'm parking the car.
เอาตรงๆอ่ะไม่มีใครรับได้นะคะคนที่จับเรายัดคุกอ่ะแอลิสันก็เกินไปอ่ะเหมือนเข้าข้างแล้วก็ไม่ได้สนใจไทเลอร์ว่ารู้สึกยังไงผมเดาว่าเขาคง
Guess I'll just go stretch my legs then.
ได้ยืดคงได้ยืดขาบ้างแล้วล่ะ
No, <sighs> just give me a sec.
ให้พี่สักนาทีหนึ่งนะใครโทรมาตอนนี้ขัดจังหวะตลอดเลยอ่ะโอเคทีน่าเกิดอะไรขึ้น
Okay, Tina, what's going on?
ไฮ ฉันมีคนสนใจอยากดูบ้านของเธอมาก
Hi, hon. I've got someone who's super interested in seeing the house.
อ่ะ โอ้อูวิเศษเลยเออเราเมื่อไหร่อ่ะ
Oh, that's amazing. Uh,
พวกเขาอยู่แถวนี้เพียงแค่สอง
when?
สามวันนะดังนั้นพวกเขา
They're just in the area for a couple of days, so they'd like to come by day after tomorrow.
จึงอยากจะมาในวันมะรืนน่ะ โอ้
Oh,
ฉันไม่แน่ใจว่าจะพร้อม
uh,
ไหมอ่ะ
I'm not sure it'll be ready.
ฮะผู้ชายคนที่ตั้งใจ
Hon,
มากๆแต่เขาก็ยังอยากจะดูแล้วเขามี
this guy is very motivated,
ที่อื่นต้อง
but I know he's looking at other properties.
ดูด้วยนะ
It's not like you've had people breaking down the door.
แล้วไม่ใช่ ว่ามีคนพังประตูเข้าไปแบบนั้นน่ะ
I appreciate that, but we've kind of got a lot going on over here.
ฉันรู้สึกขอบคุณแต่เรา ยังมีเรื่องมากมายเกิดขึ้นที่นี่ค่ะ
Did I mention it would be an all-cash offer?
บอกฉันนะมันเป็นข้อเสนอเป็นเงินสดทั้งหมดเลยเอาไงจะมาดูเลยไหม กองขยะเท่าภูเขา เอาไงดีอะ ไม่ใช่เวลา นี้อะ
It's, it's not the right time.
ข้อเสนอเงินสดเลยนะ แอลิสันหนูขอโทษ
I'm sorry, but it'll be a total mess.
แต่มันวุ่นวายไป หมดอะไม่อยากเสีย
I don't want to waste anyone's time.
เวลาให้เขามาดูอะ โอเค บอกฉันเมื่อพร้อมนะ เฮ้ย ฉันคิดว่ากำลังทำลายการห่วยๆ
Huh. Well,
ของที่ น่าอยู่อะ
I think I just made Tina's shit list.
แล้วมันพังลง ขายตอนนี้ก็อาจจะยังไม่มีใครเอานะ เพราะดูแล้วยังไม่พร้อมเลยอะ ต้องทำความสะอาดอีกนะคะ คือความจริงแล้วลุงแอดดี้ คือมันต้องมีอะไรสักอย่างนะคะ ที่ลุงแอดดี้โกหกเราว่าไม่ได้เจอแม่ก่อนหน้าที่แม่เสียนะคะ คือไม่ได้เจอกันเลยอะ ไม่เห็นด้วยไม่ได้อะไรเลย
Dee and I did that trail a couple years ago.
ดูนะ ทำตามนั้นมาสองสามปีก่อน ดื่มเบียร์เลยหลัง
We drank ice cold beers when we reached the summit.
ประชุมสุดยอด คุณกำลังหาใครที่ชนะเห รอทอม
Whose votes are you looking to win out here, Tom?
หมีเห รอ
The Bears?
คือยังมีการล่าหมีหารางวัลอยู่นะคะตอนนี้ แล้วไทเลอร์ไปไหนอะ อ๋อ นั่งอยู่นู่นน่ะ อืม เอาจริงๆแล้วอ่ะ ทุกอย่างมันน่าแปลกมากนะคะ ดูเหมือนจะเจอ จุดที่ดีนี่
Looks like you found a nice spot.
ผมเคยมาที่นี่เมื่อก่อน ใช่ไหม
We've been here before, right?
อืม ผมรู้สึก เคยมาที่นี่จริงๆ
I feel like I've been here before.
เหมือนนั่งหมดอะไรตายอยากอะ เอาจริงๆอะไม่ควรหาความจริงนะไทเลอร์ ทีน่าว่าไงอะ
So, Tina?
นายหน้า ขายบ้านน่ะเหรอ
Tina West, our realtor.
ใช่ นั่นทีน่านี่
Oh, that Tina.
เธอต้องการอะไรอะ เธอมีคนต้องการเห็น
What'd she need?
She had someone who wanted to see the house, but he could only come by day after tomorrow.
บ้านน่ะ แต่ เขาจะมาในวัน มะรืนนี้เท่านั้น น่ะ แล้วพี่บอกเขาว่าไม่เหรอ
And you told her no?
ใช่เราต้องการเวลา
Yeah,
มากกว่า นี้เพื่อทำความสะอาดเธอก็รู้นี่
we need more time than that, you know, to get things cleaned up and, you know.
แต่ถ้ามีสายเดียวที่มาล่ะ
Thanks. What if it's the only call we get?
บ้านก็เก่าลงแล้วก็ไม่เหลือความทรง
Then I guess we just grow old and lose our minds in that fucking house.
จำดีๆอีกแล้ว แค่นั้น ดูเหมือนจะเป็นแผนน่ะ
Sounds like a plan.
งั้นก่อนที่น้าโทรมาที่เราคุย
So, before Tina called, we were talking.
กัน แล้ว ผมไม่พอใจที่พี่เข้า
Yeah?
ข้างลุงบุญธรรมนั่นน่ะ
I'm not happy your foster father fucked up.
โอ้เหรอเพราะแน่ใจอ่ะ
Oh, yeah?
ฟัง ดูดีเหรอ
Because you sure sounded like it.
He hid information about Marianne.
เขาไม่บอกเรื่องแม่เลยอ่ะ
I know! You just don't have to rub it in.
รู้แล้ว เธอก็ไม่ต้องยกประเด็นขนาดนั้น เขาไม่ได้รับ บัตรเพียงเพราะ
He doesn't get a pass just because this is uncomfortable for you.
มันทำให้ พี่ไม่สบายใจอ่ะ พี่ไม่ได้ <coughs> ให้
I'm not giving him a pass.
เขาผ่านมันแค่
It's just hard.
ไม่สบายใจแล้วมันยากสำหรับพี่อ่ะ คิดว่า เราได้เรียนรู้จากเทซ่ามาไหมอ่ะ
This whole damn situation is hard.
เมืองนี้ผู้คนเหล่านี้
You think I liked learning all that shit about Tessa?
This town, these people,
พวกเนี้ย เมืองเนี้ย
they're just memories to you.
พวกเขาเป็นความทรงจำของเธอ
But it's my home, Tyler.
แต่มันเป็นบ้านของเรานะไทเลอร์
My friends, my family.
เพื่อนของพี่ ครอบครัว สิ่งเก่าๆที่ต้องการคำตอบอ่ะ
And as much as I want answers, I'd rather not lay waste to my entire life to get them.
พี่เสีย เวลามาทั้งชีวิตให้ได้มาทั้งหมดอ่ะ ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำลายชีวิต
I didn't come here to ruin your life, Alyson.
ของพี่นะ ผมแค่อยากได้ คำตอบอะ
Just want some answers.
พี่ รู้นั่นคือเหตุผลน่ะ
I know. That's why we're doing all this, right?
ที่เราทำทั้งหมดใช่ไหม คือก็คงอย่างนั้นไทเลอร์อยากรู้ปะ เดี๋ยวเลือกเอานะคะ อืม อยากรู้หรือเปล่า มาเลือกเอาแย่ทั้งนั้น มุมมองนี้ดี ส่งจิตคุยกันละ
Uncle Eddie warned me about this, but I didn't listen.
ลุงเตือนเรื่องนี้แต่ พี่ไม่ฟังใช่เหรอ
Oh, yeah?
เขาพูดว่าอะไร
What did Uncle Eddie have to say?
อ่ะ อืม เพียงแค่เรามีชีวิตที่ แตก ต่างกันนะ
Just that we've led pretty different lives.
เราอาจจะไม่ได้เห็น ด้วยตาเหมือน
We might not really see eye to eye like we used to.
ที่ผ่านมา แต่แอดดี้เขาบอ
Ah,
กว่าไม่ควรไว้ใจผมพี่ก็ไม่ต้อง
I see. Chief Brown said you shouldn't trust me, so you don't.
ทำสิ
Got it.
อืม เอาอะไรดี เธอ พี่ไม่ได้พูดแบบนั้นนะเธอคิด
Come on, I didn't say that.
แบบนี้เหรอ
Is that really what you think?
ผมไม่รู้ อ่ะตั้งแต่กลับมา
I don't know.
เหมือนทำให้งานของพี่พังอ่ะ
It's just that ever since I got back, I felt like I was crashing your party.
นั่นมันแค่อยู่ในหัวของเธอไท เลอร์
Well, that's all in your head, Ty.
พี่ไม่รู้จะพูดอะไร
I'm not sure what else to say.
ตกลงไทเลอร์คิดว่าพี่ไม่เข้าข้างนะ เอาแต่ทางนั้นอะไรอย่างเงี้ย คือความผูกพันแอดดี้กับกับแอลิสันน่ะ ก็เยอะพอสมควรสิบกว่าปีตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ แต่คู่แฝดเรียกว่าอะไรอ่ะ ไทเลอร์ก็เอาเรื่องอยู่ เฮ้พี่รู้สึกอย่างนี้เหรอ
Hey, you feeling this?
ความจำมาอีกแล้วนะคะ เจอเจอแล้ว ดาวเหนือ
Found you! North Star!
โอเค เธอคือดวงดาว
Okay,
ส่วน ฉันเป็นเข็ม
now you're the star and I'm the compass.
ทิศ
Okay,
โอเค เธออย่าโกงนะ
and don't cheat. I know you were sending me fake hints last time.
ผมไม่ทำ หรอกนะ
I did not.
ใช่ เธอจะทำ
Yes, you did. Okay, okay, I won't do it again.
พี่มักจะบอกว่าผม โกงตลอดอะ
You were always accusing me of cheating.
เพราะเธอทำทั้งหมดนี่ไง
Because you totally did.
เป็นเกมที่เยี่ยมมากอะ ที่รู้สึกรู้ว่าพี่
It was a cool game,
รู้สึกยังไง
guessing where you were just by feeling what you felt.
แล้วผมก็รู้มัน น่ะ เป็นตัวประหลาดไม่มีใคร อืม เอาไงดี ไม่มีใครเล่นกับเรา ได้อะ
No one else could play it with us.
นั่นคือความสวยงามของมันน่ะ
That was the beauty of it.
แล้วตอนนี้ อยากมีเพื่อนเป็นคนอื่นไหม
For real? You never wanted any other friends?
ไม่อะ ผมหมายถึง เรามีกันก็พอแล้ว
Nah, not really. I mean, we had each other. That was enough for me.
พอสำหรับผมอะ อืม ไม่ผิดหวังเหรอที่ปิดโอกาสเป็นเศรษฐีอะ
So, not too disappointed I turned down our chance to be billionaires?
เออ เงินทั้งหมดอะ ไม่ทำให้ผมใจอ่อนนะ
Nah, all that money would have made me soft.
แล้วผมก็ใช้เวลาหลาย ปีเกินไปที่จะจัด
And I've spent way too many years polishing my edgy side.
เงาความรู้สึกหงุดหงิดของผมอะ พี่คิด ถูกแล้วที่โทรหาผมก่อนหน้านี้
You were right to call me out earlier. I was being a jerk about Eddie.
มันทำไม่ให้โมโหเรื่องแอดดี้อ่ะ ผู้คนทุกคนมี
I'm all for enjoying the wins as they come,
ความสุขกับ ชัยชนะที่ได้ มา แต่อาจจะไม่ใช่เอ่อค่า
but maybe not at the expense of my father figure.
ได้จากความเป็นพ่ออ่ะ
I'll try my best.
ผมจะพยายามนะ เออน่ารักทั้งคู่เลยอ่ะ นี่คือแอดดี้นะคะ คือเป็นคนที่แบบเลี้ยง มา
So I have to warn you,
พี่ขอเตือนนะ ไม่ แน่ใจว่าเขาจะได้
I'm not sure we're getting any answers out of Eddie.
ตอบเราตรงๆ อ่ะ
You won't have a choice.
เขาไม่มี ทางเลือก
We're not ten years old anymore.
เราไม่ใช่เด็กๆสิบขวบอีกต่อไปแล้วอ่ะ คือปกป้องเกินไป เขายุ่งเกินไป ตลอดเวลาแอดดี้เบี่ยงที่จะตอบเรานะคะ เขาเคยบอก
He'll probably say he's too busy to talk.
ตลอดว่าไม่ ว่างที่จะคุย
That's how he tends to avoid conflict.
เขาอาจเลี่ยงที่จะขัด แย้งเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นน่ะ
We're not looking for conflict, just answers.
เราไม่ได้หาเรื่องเขาแค่ หาคำตอบเอง
Let's be honest.
พูดตาม ตรงนะเมื่อ
Lately, that's been pretty much the same thing.
เร็วๆนี้ก็เหมือนกันน่ะ
I haven't been trying to pick fights.
ผมไม่ได้ พยายามต่อสู้ พี่ก็รู้นี่ ผมต้องแค่
You know that, right? I just want closure, that's all.
ปกปิดเท่านั้นน่ะพี่รู้
I know.
พี่ไม่อยาก ให้เป็นแบบนั้นเหมือนกันน่ะ
I need some of it too.
เฮ้ ดูนี่
Hey, look what I found!
ก็คือไทเลอร์กับเอลิสันเป็นพี่น้องกันที่เข้าใจกันอยู่แล้วนะคะ แต่ระหว่างแอดดี้มาทำแบบนี้อีกนะ ก็อาจจะทำให้แบบ เอ่อเข้าใจผิดหรือ
Aha!
ว่า
I knew it was still here.
ไม่นี่ก็ได้นะคะ
I knew we'd been here before.
เดี๋ยว เรามาดูต่อไปนะว่าครอบครัวนี้จะเป็นยัง
You claimed it as part of the Ronin Kingdom.
ไงเนาะ
And it still is. All it needs is a little update.
พวกเขาเติบโตมาด้วยกันน่ะ แล้วแม่ก็ตายอ่ะ คืออยู่กับแอดดี้มาสิบกว่าปีนะคะ ความยุ่งยากนี้อาจจะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะ
What are you doing?
พวกเรามาที่นี่กันเมื่อก่อน
What I wanted to do back then,
มันเป็นอาณาจักรของอาโรเนนน่ะ
<clears throat> but didn't have the guts.
ก็ยัง เป็นอยู่ เราควรอัปเดตสักหน่อย อืม โอเคนะคะ เดี๋ยว
There, looking better already.
นีน่าขอจบ part นี้ไปก่อน
You're right.
เจอกัน part หน้า
Way better.
ยังไงก็ขอบคุณคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปหาลุงแอดดี้กันนะคะ เพื่อหาความจริง เพราะว่าเขาโกหกเรานะ ว่าไม่ได้เจอแม่ โอเคค่ะ จบแค่นี้ เจอกัน part หน้า สวัสดีค่ะ